สตูดิโอกลางแจ้ง ดื่มซับแสงแดดสายผ่านไม้สูง ดอกชบาริมทางหางนกยูง สวนโน้มจูงฝูงนกดื่นดกฤดู
อดีตและวัยเด็กของเรวัตร์ พันธุ์พิพัฒน์กลับมาในห้วงคิดถึงนะคะ เพราะภาพชนบทเหล่านี้แม่น้ำทุ่งนาต้นตาล แม้ส่วนใหญ่ว่าที่กาญจนบุรี แต่วิวจากหน้าต่างแทบไม่ต่างจากสุพรรณบุรีบ้านเกิดค่ะ บวกกับความเหงาแบบคนไกลบ้านช่วงไปอยู่ไทเปปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จุดประกายให้กวีซีไรต์จากเรื่องแม่น้ำรำลึก เริ่มจรดปากกาดำนะคะ เขียนภาพวันละชิ้น เล่าวิธีทำงานผ่านกวีไว้ค่ะว่า ฉันอยู่กับมวลเส้นถึงเย็นค่ำ ซึ่งก็เป็นแบบนี้จริงๆนะคะ เพราะว่าทำงานแล้วเพลินจนลืมเวลาค่ะ จากเคยติดขัดตอนเริ่มต้นเพราะไม่ได้เรียนศิลปะโดยตรง หากระหว่างเป็นนักเขียนเรวัตร์ พันธุ์พิพัฒน์ก็ชอบดูงานศิลปะของอาจารย์ประเทืองเอมเจริญ อาจารย์จ่างแซ่ตั้ง ศิลปินระดับประเทศที่ต่างเรียนรู้ศิลปะด้วยตัวเองค่ะ พัฒนามาจนนับได้ร่วม หกร้อย ภาพ ล่าสุดนำผลงานกว่า สองร้อยสามสิบ ชิ้น แสดงนิทรรศการครั้งแรก ความรักปรากฏรูป เปิดงานในวันเกิดอายุครบ ห้าสิบหก ปีค่ะ ถ่ายทอดความรักศิลปะที่รู้ตัวว่าชอบตั้งแต่จำความได้ หากสายลมชีวิตพัดพาไปอีกเส้นทางค่ะ
ความฝันแรก แต่ แต่มันสูญหายไประหว่างทาง ระหว่างที่เราโตมาแล้วมัน เอ่อ ในบ้านมันมีปัญหา มีเรื่องราวอะไรต่ออะไรเยอะ มี เอ่อ มีปัญหาแล้วเนาะ ไม่ค่อยสงบสุข เราก็ แล้วเราก็เป็นเด็กที่หนีออกจากบ้าน ออกจากบ้านตั้งแต่วัย วัยเด็กอะ มสอง ไปอยู่วัดไปอยู่อะไรพวกนี้ เราก็เลยห่างหายจากไอ้การวาดภาพ มันไม่มี ไม่มีจิตที่นิ่งพอ มันมี มันมี มีปัญหาภายใน เราก็อ่านหนังสืออย่างเดียว เป็นเมล็ดพันธุ์ที่อาจจะเปลือกหนาไปสักหน่อย มันฝังอยู่ในตัวเรามา น่าจะ ห้าสิบปี
ตอนนั้นน่ะเขารวมเล่มกลอนงานกลอนเขาชิดเล่มแรก แล้วเขาวาดภาพประกอบเอง การวาดภาพประกอบเองของเขาเนี่ยมันทำให้เราเห็นว่าเขาวาดเป็นอ่ะ คือมันมีรูปมีรูปเป็นดอกไม้ใบไม้ต้นไม้อะไรต่างๆ ที่ประกอบอ่ะ มันเป็นภาพประกอบของงานที่งานพิมพ์รวมเล่มอ่ะ แล้วทำด้วยตัวเองอ่ะ มันก็เลยเห็นว่าเออมีฝีมืออยู่นะ แต่ว่าเราเราไม่ได้ไม่ได้สนใจมาก เพราะว่าเราไม่ได้คิดว่าเขาจะเอาจริง คือเราคิดแต่ว่าเขาคงชอบอ่ะ ใช่ไหมแค่นั้นเอง แต่ว่าอยู่ในเล่มแรกชื่อบ้านแม่น้ำ
ความโดดเด่นของเรวัตเนี่ยคือเป็นกวีซีไรต์จากเรื่องแม่น้ำรำลึก ตอนนี้พอเขาหันมาเขียนภาพเนี่ย ภาพของเขาก็เหมือนกับบทกวีอ่ะสวยงามแล้วก็ ผมคิดว่าเรวัตมีพลังบางอย่างที่คุอยู่ภายใน ผมเดาว่าสมัยเด็กๆเขาคงอยากเรียนศิลปะ เท่าที่เห็นเนี่ย ไม่ใช่กวีที่อยากเขียนภาพแล้ว นี่คือจิตรกรจริงๆ
ช่วงชีวิตที่มีต้นฉบับงานเขียนเพียงพอค่ะทำให้เรวัตร์ พันธุ์พิพัฒน์ได้มีเวลาทวงคืนความฝันที่สูญหายไปแถมไม่ต้องตามหาอุปกรณ์อื่นไกลเลยค่ะเพราะว่าหลักๆนะคะคือปากกาที่ใช้เขียนหนังสือแล้วหมึกเริ่มจางก็สะสมแท่งที่หมึกจางไว้หลายเฉดเพื่อใช้ไล่สีในภาพวาดขาวดำค่ะสำหรับงานนี้นะคะจัดแสดงที่โอทาวแกลเลอรี่สี่แยกแม้นศรีถึงวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้าแม้ยังไม่ทันจบนิทรรศการแรกนะคะเรวัตก็ได้เตรียมผลงานชุดที่สองไว้แล้วบอกว่าจะเป็นภาพบุคคลค่ะ